สวัสดีครับพบกับรายการห้องเรียนเซียนจ๋อครับและก็นี่คือวิชาสังคมครับวันนี้เราจะมาลองทำแนวข้อสอบครับนี่ว่าข้อสอบเนี่ยเราพร้อมรบกันหรือยังนะฮะ
Dek67 มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level 9 วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียด ขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level 2490 ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
ข้อ 3 ครับนายดำเป็นคนใจดีครับชอบทำบุญอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เมื่อมีคนถามว่าทำไมฉันต้องทำบุญทำไมถึงทำความดีอย่างสม่ำเสมอดำตอบไปว่าฉันไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงตัวเมื่อไหร่ดังนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลังนี่เขาถามว่าวิธีของคนนี้เนี่ยสอดคล้องกับ story ใดของพระพุทธเจ้าอ่ะข้อสอบชอบออกแน่นอนว่าคือหนูจะต้องจำไม่ได้ว่าในช่วงชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีหลักธรรมหรือว่าแบบอย่างในเรื่องอะไรบ้างออกทุกปีเลยนะแน่นอน keyword ข้อนี้คือเพราะฉันไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงฉันเมื่อไหร่นี่ไงมันก็เลยบอกว่าคนนี้เนี่ยมีสตินี่ก็คือไม่ประมาทใช่ไหมแล้วเรามาดูซิว่า story ของท่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องสติช็อตไหนบ้างข้อ1กับข้อ2นะจะตัดทิ้งก่อนเลยนะเพราะว่าตอนประสูติเนี่ยท่านได้แสดงอาสภิวาจามันคือ story เดียวกันน่ะทิ้งไปเลยครับนี่ choice ไหนเป็นเรื่องเดียวกันตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าตอนท่านประสูติเนี่ยท่านกล่าวประกาศกร้าวว่าท่านจะต้องตรัสรู้ไว้ได้ในชาตินี้นี่เพราะว่ามั่นใจมากเนื่องจากว่าท่านได้เกิดเป็นมนุษย์ไงนี่เพราะศาสนาพุทธเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เป็นเวไนยสัตว์ครับนั้นมีศักยภาพในการค้นพบความจริงแล้วก็เอาชนะความทุกข์ได้ศาสนาพุทธก็เลยเป็นศาสนาแบบอเทวนิยมก็คือนิยมไม่ได้นิยมเทพเทวดาแต่นิยมการกระทำของตัวเองนั่นแหละว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้กำหนดชีวิตนะนี่คราวนี้ข้อนี้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยไม่ตรงกับโจทย์ ข้อที่3ครับการตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะพระองค์ตรัสรู้อะไรตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเอ๊ะมันคือการแก้ปัญหาใช่ไหมฮะโจทย์ไม่ได้พูดเรื่องการแก้ปัญหาเลยตัดทิ้งนี่ตัดไปเลยตัดไปเลย1ตัด2ตัด3มาเหลือ4กับ5ครับข้อที่4การแสดงปฐมเทศนาหรือเทศนาครั้งแรกซึ่งอันนี้ก็คือวันอาสาฬหบูชานะตรงวันอาสาฬหบูชาหลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ปุ๊บพระเจ้าก็เดินไปหาปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเจอปุ๊บก็ทำการ first teach สอนครั้งแรกสอนอะไรสอนธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี่เขียนยาวมากเขียนแค่นี้นะธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนี่ย story ของมันคืออะไรแน่นอนครับท่านตรัสรู้อริยสัจสี่นั้น content ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็ต้องเป็นเรื่องอริยสัจสี่แต่จริงๆในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมีอีกเรื่องนึงด้วยนะคือเรื่องทางสายกลางคือการปฏิบัติตนแบบว่าไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปใช่ไหมครับไม่ตรงกับโจทย์อีกแล้วตัดทิ้งครับข้อนี้ตอบข้อที่5เลยการแสดงปัจฉิมโอวาทครับเพราะว่าพระเจ้าก่อนที่ท่านจะเสด็จขันธปรินิพพานท่านได้สอนคำสอนสุดท้ายปัจฉิมคือสุดท้ายโอวาทแปลว่าคำสอนสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องอัปปปมาทะปะแปลว่าโนปมาทะแปลว่าประมาทไม่ประมาทนี่ไงตรงกับโจทย์เลยคือเรื่องมีสตินั่นเองข้อนี้ตอบ5ครับ